สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับซาซ่าอีกแล้วนะคะ วันนี้ซาซ่าพามาชมที่ดินสวยๆกันอีกแปลงหนึ่งเลยนะคะ
คุณเนซ่าครับตัวที่ดินเป็นแปลงไหนครับ
อ๋อ ตัวที่ดินก็จะเป็นแปลงนี้นะคะ
แปลงนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมแผนกล้องให้คุณผู้ชมดูก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ยาวลงไปจนถึงสุดเสาไฟฟ้าเสานู้นเลยนะคะ
เสาไฟฟ้าต้นที่สามใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ต้นที่สามถ้ารับจากมุมนี้นะครับอันนี้ต้นที่หนึ่งต้นที่สองต้นที่สามนะครับ
ค่ะ
วิวด้านหลังเป็นวิวอะไรครับคุณเนซ่า
วิวด้านหลังของซาซ่าเป็นวิวเขาใหญ่นะคะ แล้วก็มองเห็นทอสกานาด้วย
อ่ะเห็นทอสคาน่าด้วยนะครับมุมนี้นะครับเดี๋ยวผมลองขยาย
นู่นค่ะ
ภาพให้คุณผู้ชมดูนะครับอันนี้คือทอสคาน่านะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แปลงนี้เนื้อที่เท่าไหร่ครับคุณอาซ่า
เนื้อที่สองร้อยสิบเอ็ดตารางวานะคะ
สองร้อยสิบเอ็ดตารางวา
ค่ะ
เอกสารเป็นอะไรครับ
เป็นโฉนดครุฑแดงค่ะ
เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ
ใช่ค่ะ
เนื้อที่สองร้อยตารางวา
สองร้อยสิบเอ็ดค่ะ
สองร้อยสิบเอ็ดนะครับตัวที่ดินเนี่ยก็คือหน้ากว้างเขาเนี่ยอยู่ประมาณสัก สามสิบกว่าเมตรนะครับแต่ความลึกเนี่ยอยู่ประมาณสักยี่สิบห้านะครับ
ค่ะ
ได้หน้ากว้างมากในเนื้อที่สองร้อยสิบเอ็ดตารางวา
ค่ะ
ครับ โซนนี้เขาเรียกว่าโซนอะไรครับคุณอาซ่า
อ๋อ ตรงนี้เขาเรียกว่าโซนบ้านสระน้ำใสค่ะ
โซนบ้านอ่าโซนบ้านสระน้ำใสขึ้นตำบลโป่งตะลองนะครับอำเภอปากช่องนครราชสีมานะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
รอบข้างก็ยังมีเพื่อนบ้านนะครับตอนนี้ก็ยังมีเพื่อนบ้านสร้างบ้านอยู่อันนี้หลังที่หนึ่งนะครับอันนี้หลังที่สอง
ค่ะ
แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นหลังที่สามนะครับไม่ได้เปลี่ยวนะครับแต่แปลงนี้ก็ต้องบอกว่าใกล้ๆกันนะครับฝั่งนี้นะด้านหลังแปลงก็จะมี
ค่ะ
ตัวเหมือนกับเป็นรีสอร์ทนะครับแล้วก็ มีพูลวิลล่าที่กำลังก่อสร้างอยู่เนี่ยประมาณสักสามหลัง นะครับ แปลงนี้ก็อาจจะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการ ทำธุรกิจนะครับต่อยอดนะ นะครับอันนี้เป็นพูลวิลล่านะครับ ที่กำลังก่อสร้างอยู่สามหลัง อ่ะคุณเดซ่าครับแปลงนี้ระดับความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณเท่าไหร่ครับ
สี่ร้อยห้าเมตรค่ะ
สี่ร้อยห้า เมตรนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็อยู่ในระดับที่กำลังดีนะครับในโซนเขาใหญ่ก็อยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าๆนะครับแปลงนี้ก็
ใช่แล้วก็ ไฟฟ้าเนี่ยถึงแล้วนะคะ
อ่ะไฟฟ้าถึงแล้วนะครับแต่บาดาลเนี่ยต้องเจาะไหมครับคุณอาซ่า
ค่ะ เจาะค่ะ
บาดาลต้องเจาะนะครับ
ค่ะ
คุณอาซ่าครับตัวที่ดินเนี่ย ห่างจากถนน ธนรัตน์กมสิบห้านี่ประมาณสักกี่กิโลครับ
สิบสองกิโลค่ะ
สิบสองกิโลนะครับก็วิ่งเข้ามาก็อยู่ประมาณสัก
ค่ะ
สิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีก็ถึงแปลงนะครับ
อ่า ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปดูในแปลงกันนะครับ
ค่ะ
ตัวที่ดินเนื้อที่สองร้อยสิบเอ็ดตารางวา
สิบเอ็ด
เอกสารสิทธิ์ก็เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับแปลงนี้เป็น
ค่ะ
อ่าโฉนด หนึ่งไร่กับอีกยี่สิบสองตารางวานะครับแบ่งขายครึ่งหนึ่ง นะ
ก็คือสองร้อยสิบเอ็ดตารางวานะคะ
สองร้อยสิบเอ็ดนะครับ
ใช่ค่ะ ก็คือถ้าขึ้นบ้านสองชั้นเนี่ย ก็จะเห็นเอ่อเขาใหญ่เกือบเต็มใบเลยนะคะ ก็จะเห็นชัดขึ้น
ครับ
มองเห็นทอสคานาชัดขึ้น
ชัดขึ้นนะครับ ตัวที่ดินยังไม่ได้ถมนะครับ ก็เริ่มจากเสาไฟ
ค่ะ
เสานี้นะครับ
เสาไฟเสานี้นะคะ
อ่ะคุณเดซ่าชี้ให้คุณผู้ชมดูหน่อยครับ นะ
ก็คือเริ่มจาก ตรงนี้เลยค่ะ
อ่ะแล้วก็ยาวเข้าไปนะครับระยะ
แล้วก็ยาวไปนู้นเลยนะคะ
ท้ายแปลงก็ได้อยู่ประมาณสัก
ท้ายแปลง
ยี่สิบ ยี่สิบกว่าเมตรนะครับมันนักยี่สิบห้าบวกลบนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ฝั่งนี้ก็ ยาวไปจนถึงประมาณสักเสาไฟต้นที่ ต้นที่สองนะครับนอกจากจุดนี้นะก็คือแบ่งครึ่งนะครับ ตัวที่ดินเนี่ยไร่หนึ่ง
แบ่งครึ่ง ค่ะ
นะครับไร่หนึ่งความลึกยี่สิบห้าเมตรนะครับหน้าเนี่ยทั้งหมดประมาณสักเกือบเกือบ
ค่ะ
เจ็ดสิบกว่านะครับ ประมาณสักเจ็ดสิบนิดๆนะก็แบ่งกันก็อยู่มาสักคนละสามสิบ
ค่ะ
สามสิบสี่ สามสิบห้านะครับ
ค่ะ
คุณอาซ่าครับตัวที่ดินแปลงนี้ อ่าเปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับ
อ่าขายยกแปลงนะคะ สองร้อยสิบเอ็ดเนี่ยขายยกแปลง สองจุดห้า ล้านบาทค่ะ
สองจุดห้า ล้านบาทนะครับแล้วแล้วเรื่องค่าโอนล่ะครับคุณอาซ่า
อ่า แล้วก็ เอ่อ ค่าโอนเนี่ย โอนคนละครึ่งค่ะ
ค่าโอนคนละครึ่งนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นที่ดินไซส์เล็กนะครับเนื้อที่สองร้อยสิบเอ็ดตารางวา
สิบเอ็ด ใช่ค่ะ
เอกสารสิทธิ์เขาเปิดเอกสารสิทธิ์เขาเป็นโฉนดครุฑแดง
ค่ะ
เปิดขายในราคายกแปลง สองจุดห้า ล้านค่าค่าโอนคนละครึ่งนะครับ
คนละครึ่ง
เป็นอีกหนึ่งแปลงหนึ่งทำเลที่เหมาะสำหรับต่อยอดทางธุรกิจนะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมท่านใดสนใจเดี๋ยวผมแปะ ไอ ดี ไลน์คุณทาซ่าไว้ลองติดต่อทีมงานเราเข้ามา
ค่ะ
นะครับ งั้นเราขออนุญาตจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้นะครับ คุณทาซ่าบ๊ายบายคุณผู้ชมครับ
ค่ะบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย